รู้หรือไม่ ตอน ฟ้องคดีละเลย ล่าช้า ละเมิด และสัญญาทางปกครอง รู้หรือไม่ ในการฟ้องคดีปกครองนั้น หากเป็นการฟ้องคดีว่าหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร รวมทั้งกระทำละเมิด อันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือจากกฎคำสั่งอื่น หรือจากการละเลยต่อหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร หรือสัญญาทางปกครอง ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากเรื่องดังกล่าว สามารถนำเรื่องมาฟ้องศาลปกครองได้โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องอุทธรณ์คำสั่ง หรือดำเนินการโต้แย้งและคัดค้านในเรื่องนั้นอีก ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th